ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ จิสายเตือนวันนี้ผมจะมาแกะกล่องสุ่มนะครับผม ผมนี่ผมซื้อมาในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะครับ ว่าจะได้พระหลวงพ่ออะไรนะครับ ผมไปสักมาครับนะครับ กล่ององค์นะครับ กล่องละห้าร้อยห้าสิบบาทนะ นี่ นี่หมายเลขหนึ่งนะ นี่มามาดูกันว่าจะได้พระอะไรบ้างนะครับ นะคือเราต้องไปลุ้นเองว่าจะได้พระอะไรนะ แต่พี่เขาแถมมาให้แล้ว นะก็บอกว่าแถมให้ผมแล้วนะฮะ แต่ผมไม่รู้นะว่าข้างในนี้เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีมหามงคลด้วย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรวะ เฮ้ย นี่มันเอราวัณนี่ อันนี้มันรายการจองครับพี่ โอ้ยท่วม อย่างนี้ก็ท่วมนะครับ ท่วม เป็นเนื้ออัปปาก้านะเนี่ย โอ้ย เอราวัณพันล้าน รู้สึกจะรุ่นสามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ไง รุ่นสามจริงด้วย นะครับ เป็นรายการจองรายการที่สิบนะอัปปาก้าลงยาลายธงชาติ นี่ สวยไม่สวย นี่ ไม่สวยตรงไหนอัปปากามาวง ใครมีเหรียญเอราวัณพันล้านรุ่นสามจะรู้ เออ มาตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนะครับ โอ้ยนี่แม่งท่วม อันนี้ท่วม อันนี้ท่วมจริงๆ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า มาดูองค์ที่สอง เฮ้ย เนื้ออะไรวะ เฮ้ย ขาวแง่เลย เนื้อเงินปะวะ เฮ้ย ไม่ใช่ มันห้าร้อยห้าสิบนี่ มันห้าร้อยห้าสิบจะเนื้อเงินได้ไงวะ โอ้ย ให้อัปปาก้ามาอีกแล้ว ให้อัปปาก้ามาอีกแล้ว เลขอะไร เลขอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเลขอะไร หนึ่งสามสามเจ็ด โอ้ย รวมกันได้เท่าไหร่วะ สิบสี่ เลขวันเกิดผมเลย รวมกันได้สิบสี่เลขวันเกิดผมนะฮะ นี่ อันนี้เป็นรุ่นสองนะเนี่ย เป็นเสือสอง นะครับ รุ่นนี้เป็นเสือสองนะเนี่ย มหามงคลบารมีเก้าเก้าเก้าเนี่ยนะครับ เป็นรุ่นสองรุ่นแรกวัดสร้างนะครับ รุ่นแรกวัดจัดสร้าง รุ่นสองทีมงานใจเกินร้อยนะครับ นะที่เป็นทรงหลวงพ่อเออนั่งจับเข่าอ่ะอ่ะ เป็นเหรียญจับเข่าอ่ะนั่นแหละนั่นแหละรุ่นนั้นวัดสร้าง นั่นน่ะรุ่นนั้นน่าจะเป็นเสือเสือหนึ่ง พอมาเสือสองเสือสองจะเป็นพิมพ์นั่งขัดสมาธินะครับเสือสองจะเป็นพิมพ์นั่งขัดสมาธิ นะครับ รุ่นสองนะครับ รุ่นแรกวัดสร้างโอ้โหราคามันเปี้ยงป้างเลยอะนะครับวัดสร้างผมยังไม่มีนะเอ้รุ่นหนึ่งอะ เพราะว่าราคามันไปแล้วก็ของเก๊มันก็มีด้วยนะ เช่าหายากเลยทีนี้นะครับ โฟมปิดอย่างนี้นี่ ส่วนใหญ่ผมจะใช้โฟมปิดนะ นะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมได้มาสององค์ ถามว่าคุ้มไหมในราคาห้าร้อยห้าสิบ มันก็คุ้มแต่สำหรับตัวผมผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เออนะเห็นเขาบอกเขาจะแถมเห็นแถมหาอะไรมาเลย เขาจะบอกแถมเห็นแถมให้ผมเลยนะคนอื่นแถมแต่ลืมแถมผมอือหือ ทำกันได้ยังไง นะฮะ อันนี้เป็นอัปปาก้านะเนี่ย โฟกัสไหม ดูดิ เนี่ยขนาดช้างยังคมอ่ะเนี่ย พระจันทร์เสี้ยวกับพระกับพระอาทิตย์นะเนี่ย เอราวัณพันล้าน รุ่นที่สาม นะฮะ นี่ ดูหน้าหลวงพ่อดิ ดูหน้าหลวงพ่อดิ เนี่ย ไม่คมได้ไงเนี่ย ดูหลวงพ่อเดิม นี่ โอ้โห มิติเลยเฮ้ย นี่นี่ดูกระหนกดูกระหนก นี่โอ้โห คมชัดจริงๆรุ่นนี้ สุดจริงๆสุดจริงๆนะฮะรุ่นนี้สุดจริงๆนะฮะ นะฮะ สุดจริงๆนะครับ เป็นเอราวัณรุ่นสามรุ่นหนึ่ง คุณก็น่าจะรู้ว่าราคาเข้าไปเท่าไหร่ รุ่นหนึ่งก็น่าจะรู้ว่าราคาเข้าไปเท่าไหร่ มีใครรู้มั่งรุ่นหนึ่งราคาเท่าไหร่ เออรุ่นหนึ่งมีใครรู้บ้าง เป็นพันนะ โหตอนออกมาแรกโหโคตรแพงอ่ะ ผมจองไม่ทัน ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ด้วย เออนะ เอราวัณผมก็เพิ่งมีนะผมมีแต่รุ่นสามก็เนี่ยที่เขาส่งมาให้ผม นะแต่เขาลืมแถมให้ผมก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไม่เป็นไรครับ นะ อันนี้จะเป็นท้าวเวสนะเนี่ยเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ อัปปาก้าลงยาดำ อัปปาก้าลงยาดำลงยาขอบแดงลงยาจีวร ลงยาจีวร เอ่อองค์หลวงปู่นะฮะ องค์หลวงพ่อพัดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่สิบรายการจองแยกนั้นเนี่ย เป็นรายการจองแยกเนื้ออัปปาก้าลงอัปปาก้าลงยาลายธงชาติลงยาจีวรลงยา ขอบฟ้าลงยาโบแดงอืมเป็นไงเนี่ยแต่ผมจะไปสั่งเลี่ยม <laughs> เดี๋ยวจะไปสั่งเลี่ยมห้อยเลยบอกเลยโหเลี่ยมห้อยโหคน นะ ผมจะไปเลี่ยมห้อยนะ นี่ รุ่นเอราวัณพันล้านนะช้าง เสมาช้างสามเสียน ผมมีแล้วนะฮะ แต่รุ่นหนึ่งคงตามเก็บไม่ไหวหรอกนะครับรุ่นนี้ผมคงตามเก็บไม่ไหวนะรุ่นหนึ่ง นะเพราะราคาเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้รุ่นหนึ่งก็ราคาไปเหมือนกันนะรุ่นหนึ่งวัดสร้างรุ่นสองทีมงานใจเกินร้อยสร้างต่อนะครับ รุ่นหนึ่งก็เป็นท้าวเวสนะครับรุ่นหนึ่งก็เป็นท้าวเวส นะครับ แต่ แต่ข้างหน้าจะเป็นพิมพ์จับเข่าอ่าอันนั้นวัดสร้างพิมพ์จับเข่าจะเป็นจับเข่าไม่ใช่ขัดสมาธินะครับ นะ ถ้าขัดสมาธิจะเป็นของใจเกินร้อยนะครับอันนั้นคืออันนั้นคือภาคต่อก็คือซีรีส์สองหรือรุ่นสองนั่นแหละนะ นี่นะฮะ เป็นไง ได้แต่อาปาก้านะครับวันนี้ นะครับกล่องสุ่ม ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาท กล่องสุ่มในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับหมายเลขหนึ่ง ถามว่าส่วนตัวผมผมว่าคุ้มไหม นะครับอันนี้เป็นคอนเทนต์นะเนี่ย นะครับกล่องสุ่มห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ผมสั่งโดยที่ไม่ได้บอกนะครับ เป็นกล่องสุ่มห้าร้อยสิบบาทถามว่าผมคุ้มไหมมันก็คุ้มนะครับแค่นี้ก็โหยท่วมแล้วนี่อันนี้ก็ท่วมแล้ว นี่ นี่อันนี้ก็ท่วมอันนี้ก็ท่วมเหมือนกันอาปาก้า อาปาก้ายาดำยาขอบแดงยาจีวรท่วมเหมือนกันนะครับ สองรุ่นนี้ก็เท่าไหร่ถ้าขายจริงๆอ่ะผมว่าเกินพัน ประมาณพันกว่าถ้าขายจริงๆนะ พันกว่า เนี่ยอันนี้ก็เจ็ดแปดร้อยอันนี้สักเท่าไหร่ สักเกือบเกือบพันโอ้ยขายได้อยู่แล้วนะครับ มันขายได้อยู่แล้วนะครับ นะฮะขายได้อยู่แล้วนะครับ นะครับก็สองรุ่นนั้นที่ผมไปได้นะครับนี่ กล่องนะครับ เสมาช้างสามเสียนหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเอราวัณพันล้านรุ่นสาม สองพันห้าร้อยสิบสี่ซีรีส์สาม อันนี้มหามงคลบารมีเก้าเก้าเก้า นะครับทีมงานเจกันร้อยจัดสร้างซีรีส์สองซีรีส์หนึ่งวัดจัดสร้างนะครับ ซีรีส์หนึ่งวัดจัดสร้างอันนี้เป็นซีรีส์สองของใจเกินร้อยนะครับ สามรุ่นเอ้ยสองรุ่นนะครับวันนี้ได้กล่องสุ่มมาสองรุ่นนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจิสายเถื่อนด้วยครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ